ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมป่าลึก มีข่าวลือเกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่กลางป่าที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ต้นไม้ต้นนั้นสูงชะลูด กิ่งก้านแผ่ขยายออกมาอย่างน่าเกรงขาม ชาวบ้านเชื่อว่าต้นไม้ต้นนี้มีนางไม้สถิตอยู่ และใครที่บุกรุกเข้าไปมักจะได้ยินเสียงกระซิบปริศนา หรือเห็นเงาลางๆ ของผู้หญิงผมยาวเดินวนเวียนอยู่ใกล้ๆ ข่าวลือเหล่านี้ทำให้ แก้วหนุ่มจอมปากดีประจำหมู่บ้าน รู้สึกอยากพิสูจน์ว่าเรื่องราวเหล่านั้นจริงหรือไม่ เขาไม่เชื่อเรื่องผีสาง แต่กลับมองว่านี่เป็นโอกาสดี ที่จะเอาชนะเดิมพันกับเพื่อนในวงเล่า แก้วอาสาเดินเข้าป่าในช่วงพลบค่ำ โดยไม่ลืมหยิบมือถือและ power bank ติดตัวไปด้วย พร้อมอัดคลิปสดใน Facebook เพื่อเป็นหลักฐาน เมื่อมาถึงปากทางเข้าสู่ป่า แก้วรู้สึกเสียวสันหลังอย่างประหลาด อากาศรอบตัวเย็นเยือกผิดปกติ แม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าร้อนก็ตาม เขาเดินลึกเข้าไปจนถึงบริเวณที่ต้นไม้ใหญ่ตั้งอยู่ ต้นไม้ต้นนั้นดูน่าเกรงขามสมคำร่ำลือ เปลือกไม้